เอาเริ่มกันแล้วครับ นะตอนนี้เขาก็มาคุยกันเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นายกรัฐมนตรี ประกาศกร้าวนะฮะ จะดำเนินคดีกับ ม็อบทุกคนนะฮะ แล้วก็เอากฎหมายทุกฉบับทุกมาตราไม่เว้นเลย ไม่ว่าจะกินหมูกระทะก็โดนจับ นะ นะใช้เตาแก๊สก็โดนจับ ทิ้งขยะก็โดนจับ นะครับพ่นสีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็โดนจับ นะชุมนุมไม่ขออนุญาตก็โดนจับ นะฮะแล้วก็ชุมนุมไม่เลิกก็โดนจับ นะครับขว้างปาสิ่งของจับก็คือจะใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราดำเนินคดีกับ นะพวก นักเรียนน้องๆทั้งหลายที่ชุมนุมประท้วง โดยนายกก็คงจะ หนึ่งไม่ลาออกสอง ก็คงจะไม่ประนีประนอมอะไรแล้วเมื่อก่อนนี้บอกจะรับฟังความคิดเห็นแต่ตอนนี้ก็ นายกบอกก็ไม่ไง นะครับก็คงจะไม่แล้วรับไม่ได้ ตอนนี้มีคำพูดของนายกอยู่สองคำนะฮะก็คือคำถามแรกคืออะไรฮะ นายกพูดว่าหนึ่งไม่ลาออกเท่ากับว่าข้อ ข้อเสนอของน้องๆผู้ประท้วงชูสามนิ้วก็ตัดไปแล้ว ข้อสองไม่รับร่าง รัฐธรรมนูญฉบับไอลอของประชาชนก็คือของผู้ประท้วงนี่แหละ ก็จบไปแล้ว นะข้อสุดท้ายปฏิรูปสถาบันก็จบไปอีก เพราะฉะนั้นเท่ากับนายกรัฐมนตรีไม่รับเงื่อนไขอะไรของเด็กเลยทั้งหมดนะฮะ นะครับนะทั้งหมดก็คือสามข้อก็ไม่รับเลย ทั้งๆทที่บอกว่านะจะประนีประนอม จะถอยคนละก้าว นะสิ่งที่พูดไปนั้นก็ท่านนายกก็ไม่เอาแล้วไม่ถอยแล้ว นะครับ แก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือไม่ก็ผ่านแค่สองร่างก็คือร่างร่างของฝ่ายค้านกับรัฐบาล ซึ่งแก้ไขวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นฮะตัดอำนาจสวก็ไม่ผ่าน บัตรเลือกตั้งสองใบก็ไม่ผ่าน นะครับ เพราะฉะนี้มันก็เหมือนกับว่านะประเทศนี้จะไม่มีการประนีประนอมอีกต่อไปแล้ว นะ สิ่งที่เหลืออยู่สำหรับนายกประยุทธ์ก็คืออะไรฮะ การสั่งให้มีการจับกุมดำเนินคดีกับ แกนนำผู้ประท้วงและผู้ประท้วงทุกคน โดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็คือข้อหาดูหมิ่นสถาบันพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆผมอยากจะเปิดให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเขาว่าอย่างไร นะครับ <coughs> ปกติแล้วเนี่ย <coughs> เวลามีคดีหมิ่นประมาท เราก็ไปแจ้งตำรวจหรือฟ้องศาลว่าหมิ่นประมาท ก็มีโทษจำคุกตามมาตราสามสองหก และมาตราสามสองแปด ถ้าเป็นการดูหมิ่นโดยการโฆษณาก็จำคุกไม่เกินสองปี แต่ส่วนใหญ่ท่านก็ศาลท่านก็จะ รอการลงโทษ มาตราสามสองแปด สามสองหกเนี่ยน้อยมากคดีประเภทนี้ ที่ศาลจะลงโทษจำคุกยกเว้น ไปด่าผู้หญิงว่าเป็นกะหลงกะเหลีอะไรต่างๆที่มันดูร้ายแรงอันนั้นอาจจะจำคุกที่ศาลฎีกาตัดสินมาส่วนใหญ่นอกนั้นศาลรอการลงโทษหมด นะครับนะมาตราสามสองหก สามสองแปด <coughs> ก็เป็นคดี <coughs> หมิ่นประมาททั่วไป นะโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน ไม่มีโทษขั้นต่ำ ศาลอาจจะปรับอย่างเดียวก็ได้ นะเช่นคดีพวกนักรบป่วนด่านทั้งหลายศาลอุทธรณ์ ก็ตัดสินมาว่าให้ปรับ หนึ่งแสน บาท นะครับปรับ หนึ่งแสน บาทแต่ไม่มีโทษจำคุกอะไรก็มีครับเยอะแยะ นะนะหรือโทษจำคุกรอก็มีเพราะฉะนั้นคดีหมิ่นประมาทบุคคลทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ติดคุกเอาง่ายๆไม่มีโทษขั้นต่ำนะเพราะในกฎหมายใช้คำว่าจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้น ศาลอาจจะปรับอย่างเดียวก็ได้ไม่จำคุกไม่ปรับก็ได้เมื่อดูเจตนารมณ์แล้วเนี่ยเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยมีเหตุมีผลน่าเห็นใจอันนี้เล่าให้ฟัง นะฮะ คือคนทั่วไปเนี่ยถ้าโดนหมิ่นประมาทนี่ก็ไปไปไง โดนใส่ความ โดนใส่ร้ายทำให้เสียชื่อเสียง นะถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังอันนี้ก็ก็ไปฟ้องศาลไปก็ดียอมความได้แต่ถ้าเกิดว่าไปดูหมิ่น นะร้อยสิบสองนะฮะ เราไปดูร้อยสิบสองไปดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นในหลวงนะฮะร้อยสิบสองนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ มันก็จะเป็นความผิดอืมเขาเรียกอะไร ความผิดต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการ แทนพระองค์เขาเรียกเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง นะฮะถ้าเกิดมีการไปพาดพิงสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะครับตามกฎหมายอาญา เนื้อหาสาระสำคัญเนี่ย ของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในกฎหมายอาญาเนี่ยเขียนไว้สั้นแค่ สองสาม บรรทัดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ฝากรัฐบาลอย่าไปตีความไปเยอะ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเรื่องดูหมิ่นสถาบันเขียนว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จ ราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีโอ้โหโทษหนักมากฮะ หนักมากกว่าคดีพวกลักทรัพย์ปล้นทรัพย์อีก โทษจำคุกถึงสิบห้าปี เนื่องจากมีการแก้ไขกันในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพิ่มโทษนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งเก้า แก้โทษไปถึงสิบห้าปี ทำให้คนหวาดกลัวในการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งความจริงแล้วการพูดถึงสถาบันมหากษัตริย์เนี่ยถามว่าพูดถึงได้ไหมได้ครับ ถ้าไม่ได้หมิ่นประมาทถ้าไม่ได้ดูหมิ่นถ้าไม่ได้อาฆาตมาตร้าย นะ เราพูดถึงในหลวงนะครับเราพูดได้ ถ้าเราไม่ได้หมิ่นประมาทในหลวง เราไม่ได้ดูหมิ่นในหลวงหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายในหลวงหรือพระราชินีเนี่ยพูดได้ครับไม่มีความผิดครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตามข่าวสารแล้วกลายเป็นว่าถ้าเราพูดจาพาดพิงในหลวงหรือพระราชินีเนี่ยนะต้องติดคุกติดตารางสิบห้าปีอันนี้ไม่จริงครับ การพูดแบบนี้เนี่ยเป็นการดึงฟ้าต่ำเป็นการเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการเมืองเพื่อประโยชน์ของตัวเองในการที่จะอยู่ในอำนาจต่อไป นะฮะ ที่ผ่านมาเราไปดูคดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นสถาบันเนี่ย มีน้อยคดีมากที่ศาลลงโทษจำคุก นะแล้วก็มีน้อยคดีมากที่ อัยการสั่งฟ้องหรือตำรวจสั่งฟ้องน้อยครับ นะ นะครับน้อยมากนะครับเพราะคดีคดีหมิ่นสถาบันเนี่ยโทษมันหนักถึงสิบห้าปี นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกนนำผู้ประท้วงจะมีความผิดเนี่ย ข้อหาหมิ่นสถาบันเนี่ยต่อเมื่อหมิ่นประมาทใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ นะถ้าคำพูดของแกนนำที่พูดถึงพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้หมิ่นประมาทไม่ได้ใส่ความไม่ได้ใส่ร้าย พระมหากษัตริย์หรือพระราชินีเนี่ย นะก็ไม่มีความผิดครับ นะฮะ คำว่าหมิ่นประมาทคือใส่ความใส่ร้าย พระมหากษัตริย์หรือพระราชินีถึงจะมีความผิด ถ้าไม่ได้ใส่ความไม่ได้ใส่ร้ายไม่มีความผิด ถ้าเป็นการพูดถึงพระมหากษัตริย์ในทางดี ในทางในทางที่ไม่ได้หมิ่นประมาทหรือใส่ร้ายไม่มีความผิดครับเพราะคำว่าหมิ่นประมาทหมายถึงยืนยันข้อเท็จจริง ในทางร้าย นะถึงสถาบันว่า นะถึงสถาบันเนี่ย ยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายต่อพระมหากษัตริย์ในทางร้าย ถ้าไม่ได้ยืนยันในทางร้ายไม่ได้ใส่ร้ายพระองค์ท่านไม่มีความผิดครับ นะครับนี่คือข้อแรกเรื่องหมิ่นประมาทคือการใส่ความนะครับ ข้อต่อมาดูหมิ่น ดูหมิ่นหมายถึงใช้คำหยาบคายต่างๆนะ ใช้คำหยาบคายต่างๆในทางที่จะลดทอนศักดิ์ศรีของพระองค์ท่าน <coughs> ข้อสองนะฮะ ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับเป็นการพูดถึง นะครับ นะ ในลักษณะลดทอน ศักดิ์ศรีของพระองค์ท่านถึงจะมีความผิดดูหมิ่นส่วนใหญ่เป็นคำหยาบ นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ได้ดูหมิ่นพระองค์ท่าน หรือลดทอนศักดิ์ศรีพระองค์ท่านก็ไม่มีความผิด นะจะผิดต่อเมื่อเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีพระองค์ท่าน สามแสดงอาแสดงความอาฆาตมาตร้ายหมายถึงว่าข่มขู่จะฆ่าพระองค์ท่าน นะ จะทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆเหล่านี้ถึงจะมีความผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะต้องตีความเคร่งครัดเพราะโทษมันหนัก นะครับ นะเพราะโทษมันหนัก ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวว่าลุง นะลุงเนี่ยโดนแจ้งความเป็นคนแรกและมาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมติดตามข่าวนะจริงเท็จหรือไม่อย่างไรไม่ยืนยัน นะคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับจนกว่าครับ จะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ว่าทำผิดจึงจะถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นรุ้ง เพนกวิน ไม้ ทนายอานนท์หรือใครที่กำลังโดนแจ้งความเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ขณะนี้ นะครับ นะ ก็เป็นเพียงคนที่ถูกกล่าวหาเท่านั้น นะ ยังไม่มีความผิดครับ ทั้งลุงทั้งเพนกวินทั้งไม้ทั้งอะไรใครอานนท์ ก็ต้องไปต่อสู้คดีเอา ว่าสิ่งที่เราพูดไปนะ่ะเรามีเจตนา นะในการหมิ่นประมาทในการดูหมิ่นในการแสดงความอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ นะครับ นะ ก็ต้องไปต่อสู้กันไปชี้แจงกันนะครับมันยังมีขั้นตอนมีอะไรอีกยาวไกล ก่อนที่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนคดีหมิ่นสถาบันเนี่ย ต้องตั้งเป็นคณะกรรมการนะครับไม่ใช่พนักงานสอบสวนตามโรงพักทั่วๆไปไม่ใช่นะ นะต้องไปโอ้โหใช้เวลาอีกนาน แจ้งข้อหาแล้วอีกนานครับ กว่าจะมาสรุป ทำความเห็นทางคดีของพนักงานสอบสวนว่าผิดหรือ นะหรือไม่อย่างไรมีขั้นตอนอีกยาวไกล หลังจากนั้นตำรวจสรุปเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานส่งไปยังอัยการสูงสุด ไม่ใช่อัยการธรรมดานะต้องมีอัยการสูงสุดนะครับเข้าร่วมนะครับ นะครับแล้วพิจารณานะครับว่าสมควรสั่งฟ้องหรือสมควรออกคำสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไรโอ้ขั้นตอนอีกยาวไกล รุ้งเพนกวินเนี่ย โดนกล่าวหาแล้วก็ยังไปร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ ร้องความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดก็ได้ยังมีขั้นตอนอีกเยอะอีกหลายปี